Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Journey ที่ Europe สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Journey ที่ Europe ใน episode สุดท้ายของเราแล้วนะคะ กับตอน Journey ที่ England ค่ะ อยู่กับดิฉันนายอนวัฒน์ธนทรัพย์ทวีโชคหรือว่าน้องเมย์นั่นเองค่ะ วันนี้ดิฉันเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวเมืองเล็กๆที่น่ารัก มีเสน่ห์ในประเทศอังกฤษที่มีชื่อว่าเมือง Looe คันค่ะ ใครนะคะที่ชอบบรรยากาศเงียบสงบวิวทะเลสวยๆมีความอบอุ่นจากคนท้องถิ่น บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยการเดินทางไปที่ Looe นั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเริ่มต้นจากที่ลอนดอนนะคะ แนะนำให้ขึ้นรถไฟสถานี Paddington มุ่งหน้าไปทางใต้นะคะ ไปยัง Plymouth แล้วต่อไปยังสถานี Looe ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆ ในระหว่างทางเนี่ยคุณสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ชนบทของอังกฤษที่สวยงามสุด เหมือนกับว่าเราเนี่ยหลุดไปยังหนังเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อทุกคนเนี่ยมาถึงที่เมือง Looe แล้วเนี่ย อย่างแรกเนี่ยที่ทุกคนจะสัมผัสได้เลยนะคะ นั่นก็คือบรรยากาศที่สดใสนะคะ แล้วก็มีความเป็นกันเองของที่นี่ Looe Harbour นะคะ เป็นท่าเรือเล็กๆที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มีทั้งเรือประมงที่มีสีสันสดใส จอดเรียงรายกันอยู่ท่าเรือนะคะ เต็มริมท่าเรือเลยค่ะ ถ้าหากว่ามาตอนเช้าๆเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เห็นกับชาวประมงท้องถิ่นนะคะ ที่นี่ที่กำลังนำปลาที่จับได้เนี่ยขึ้นมาจากเรือ เป็นภาพที่ดูแล้วเนี่ยมีความอบอุ่นและเรียบง่ายมากๆเลยค่ะ รอบๆท่าเรือเนี่ยยังมีร้านค้าท้องถิ่นนะคะ รวมถึงร้านกาแฟเล็กๆที่เราเนี่ยสามารถไปนั่งจิบกาแฟนะคะ ชมวิวทะเลได้ด้วยค่ะ ว่าไปแล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องอาหารแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Looe เนี่ยเขามีร้านอาหารที่อร่อยและหลากหลายมากๆเลยค่ะ ใครเนี่ยที่ชอบบรรยากาศร้านริมทะเลนะคะ แนะนำให้ไปที่ Island View Cafe ได้เลยค่ะ ที่นี่เนี่ยมีอาหารทะเลสดๆนะคะ แล้วก็ยังมีวิวที่มองไปแล้วเนี่ยเห็นภาพทะเลเป็นแบบพาโนรามาเลยนะคะ แบบว่านั่งทานไปแล้วก็ชมวิวไป คือฟินสุดๆเลยอะค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะไปลองสไตล์แบบเก๋ๆ แบบว่ามีความ modern modern หน่อยเนี่ย ก็ต้องลองไปที่ร้าน ห้าสิบ เลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีทั้งอาหารฝรั่งและก็อาหารพื้นเมืองนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะทานอาหารที่เป็นแบบ homemade เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องไปลองที่ Little Barn เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ เหมือนกับเราเนี่ยไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งร้านนะคะที่ต้องไปก็คือร้าน Fish Market ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของปลาสดๆและซีฟู้ดที่หลากหลายชนิดนะคะ เป็นร้านที่ชาวเมืองเนี่ยแนะนำให้ไปลองกันเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้เราพูดถึงแต่ร้านอาหารอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของที่พักอาศัยกันบ้างแล้วกันค่ะ ใครเนี่ยที่ชอบที่พักแบบอบอุ่น หรือว่าเหมือนแบบอยู่บ้านเลยเนี่ย แนะนำให้ไปลองพักที่ Bridgeside Guest House ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนพักอยู่ที่บ้านญาติ แบบใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่อยากพักที่ที่มีสไตล์หรูหราหน่อยเนี่ย ก็ต้องลองไปที่ Talland Bay Hotels Looe ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ที่เนินเขา มองไปแล้วเนี่ยเห็นวิวแบบเต็มตาเลยค่ะ คือห้องพักเนี่ยมีความสะดวกสบาย แล้วก็มีบริการที่เลิศสุดๆเลยค่ะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะพักที่โรงแรมที่ใกล้กับท่าเรือเนี่ยก็ต้องขอแนะนำเป็น Hannah Four Points Hotel นะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสระว่ายน้ำในร่มนะคะ แล้วก็มีสปานะคะที่ให้บริการอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ และในเมื่อเราเนี่ยมาเที่ยวแล้วเนี่ยก็ต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่ Looe แล้วเนี่ยอย่าลืมแวะไปที่ East Looe Beach ด้วยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นหาดทรายที่สวยมากๆเลยค่ะ ทรายสีขาวละเอียด แล้วก็มีน้ำทะเลสีใส คือทุกคนเนี่ยสามารถมานั่งพักผ่อนเล่นน้ำเล่นกีฬาทางน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความร่มรื่นและก็สบายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี Hannah Four Beach นะคะ เป็นอีกชายหาดหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ที่นี่เนี่ยมีความเงียบสงบนะคะ มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลและก็เกาะเล็กๆได้แบบไกลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ และสำหรับใครเนี่ยที่ชอบการผจญภัยเนี่ยแนะนำให้ไปที่ Adrenaline Quarry ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถเล่น zipline และก็โดดหน้าผาได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเล่นสกีน้ำแบบสุดมันได้เลยค่ะ เป็นสถานที่ที่เพิ่มความตื่นเต้นให้กับทริปของคุณได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันได้รวบรวมมาให้ทุกคนนะคะสำหรับการไปเที่ยวที่ Looe หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ มีทริปที่ดีๆ และก็มีความสนุกสนาน หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเยือนที่เมือง Looe แล้วเนี่ย อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างกับการไปเที่ยวที่เมือง Looe ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณที่รับฟัง PODCAST ของพวกเรานะคะ สามารถติดตามรับฟัง PODCAST ของพวกเรา Journey ที่ยุโรปได้อีกครั้งผ่านช่องทาง YouTube Goodday Station และ Facebook Goodday Station สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน